สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับพระพรด้วยกันนะครับพระคำให้ชีวิตวันนี้เป็นของวันพฤหัสที่ 9 กันยายน 2021 หัวข้อยอห์นบัพติสโตพลีชีพในมือคนบาป Marko บทที่ 6 ข้อ 14 ถึง 29 ขอฟังพระวจนะของพระเจ้าจดจ่อจดจำทำความเข้าใจครับ Marko บทที่ 6 ข้อ 14 ถึง 29 เนื้อความมีดังนี้กษัตริย์เฮโรดทรงทราบเรื่องของพระองค์เพราะว่าพระนามของพระเยซูเป็นที่เลื่องลือบางคนพูดว่ายอห์นผู้ให้บัพติศมาเป็นขึ้นมาจากตายแล้ว เพราะเหตุนี้เขาถึงทำการอัศจรรย์ได้แต่บางคนว่าเขาเป็นเอลียาส่วนคนอื่นๆว่าเขาเป็นผู้เผยพระวจนะเหมือนคนหนึ่งในพวกผู้เผยพระวจนะในอดีต เมื่อเฮโรดทรงได้ยินจึงตรัสว่ายอห์นคนที่เราตัดศีรษะ เป็นขึ้นมาจากตายแล้วเพราะว่าเฮโรดทรงใช้คนไปจับยอห์นมาล่ามโซ่ขังคุกไว้เพื่อเห็นแก่นางเฮโรเดียสชายาของฟิลิปน้อง พระอนุชาของพระองค์เนื่องจากเฮโรดอภิเษกสมรสกับนาง เพราะยอห์นเคยทูลเฮโรดว่าท่านไม่มีสิทธิ์รับชายาของพระอนุชามาเป็นพระชายาของตัวเอง นางเฮโรเดียสจึงผูกพยาบาทยอห์นและปรารถนาจะประหารท่านเสียแต่ประหารไม่ได้เพราะเฮโรดทรงเกรงกลัวยอห์นเนื่องจากท่านทราบว่า ยอห์นเป็นคนชอบธรรมและบริสุทธิ์เฮโรดจึงปกป้องท่านไว้เมื่อเฮโรดทรงได้ยินคำสั่งสอนของท่านก็ทรงฉงนสนเท่แต่ก็ยังทรงยินดีที่จะฟัง อยู่มาวันหนึ่งเป็นโอกาสเหมาะคือเป็นวันฉลองการประสูติของเฮโรด เฮโรดทรงจัดงานเลี้ยงขุนนางกับนายทหารชั้นผู้ใหญ่และคนสำคัญสำคัญทั้งหลายในแคว้นกาลิลีเมื่อบุตรีของเฮโรเดียสเข้ามาเต้นรำทำให้กษัตริย์เฮโรดและแขกทั้งปวงชอบใจกษัตริย์จึงตรัสกับหญิงสาวว่าเจ้าจะขอสิ่งใดเราจะให้สิ่งนั้น และกษัตริย์ทรงปฏิญาณว่าเจ้าจะขอสิ่งใดๆก็ตามเราจะให้สิ่งนั้นแก่เจ้าจนถึงกึ่งราชสมบัตินางจึงออกไปถามมารดาว่าลูกจะขอสิ่งใดดีมารดาจึงตอบว่า จงขอศีรษะของยอห์นผู้ให้บัพติศมาเถิด นางก็รีบเข้าไปเฝ้ากษัตริย์ทันทีทูลว่าหม่อมฉันขอศีรษะของยอห์นผู้ให้บัพติศมาใส่ถาดมาให้หม่อมฉันเดี๋ยวนี้เลยเพคะ กษัตริย์ก็ทรงเป็นทุกข์อย่างยิ่งแต่เพราะทรงปฏิญาณไว้แล้วและเพราะเห็นแก่หน้าแขกจึงขัดไม่ได้ กษัตริย์จึงรับสั่งให้เพชฌฆาตไปตัดศีรษะของยอห์นมาทันที เพชฌฆาตก็ไปตัดศีรษะของยอห์นในคุกแล้วใส่ถาดมาให้หญิงสาว หญิงสาวนั้นก็เอาไปให้มาแก่มารดาของตน เมื่อพวกศิษย์ของยอห์นรู้เรื่องก็มารับศพของท่านไปฝังไว้ในอุโมงค์ พี่น้องครับพระคำให้ชีวิตเมื่อวานนี้องค์พระเยซูคริสต์ยังทรงไปประกาศที่หมู่บ้านรอบๆเมืองนาซาเรตนะครับ แล้วส่งสาวกออกไปประกาศเป็นคู่ๆนำคนกลับใจและขับผีและรักษาคนเจ็บให้หายและฝึกพึ่งพิงพระเจ้าในการทำภารกิจประกาศข่าวประเสริฐ พี่น้องครับพระคำให้ชีวิตวันนี้กล่าวย้อนถึงการตัดศีรษะของยอห์นบัพติสโต ประการแรกครับกษัตริย์เฮโรดทำผิดบาปต่อน้องชาย เมื่อคนหนึ่งคิดว่าตนเป็นถึงกษัตริย์มีอำนาจมากก็คิดว่าตนสามารถทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจเฮโรดนั้นแย่งชิงภรรยาของน้องชายคือนางเฮโรเดียส มาเป็นภรรยาของตนและจัดพิธีอภิเษกกับนาง เฮโรดไม่ใช่ยิวแท้จึงได้ทำผิดในเรื่องนี้โดยไม่รู้สึกผิดบาปต่อพระบัญญัติและไม่ละอายเลยท่านยอห์นในฐานะของผู้เผยพระวจนะเป็นผู้รับใช้ที่มีความกล้าหาญมากท่านจึงเข้าไปเตือนเฮโรดถึงความผิดบาปนี้เฮโรดกลับทำบาปซ้ำอีกแม้ท่านเกรงกลัวยอห์นเพราะยอห์นเป็นคนชอบธรรมและบริสุทธิ์และชอบคำสั่งสอนของยอห์นแต่นางเฮโรเดียสต้องการฆ่ายอห์นแต่เฮโรดยับยั้งไว้จนนางเฮโรเดียส สบโอกาสในวันเกิดของเฮโรดจึงขอตัดศีรษะของยอห์น วันรื่นเริงของเฮโรดสามีก็กลายเป็นวันน่าสยดสยองเพราะจิตใจอันโหดเหี้ยมของนางแม้เฮโรดไม่อยากทำแต่พลั้งปากออกไปอาจเป็นเพราะเมาสุรา ประการที่สองครับเฮโรดกลัวความผิดบาปเพราะเชื่อว่าทรงเป็นยอห์นคืนชีพ แม้คนอื่นๆจะพูดว่าเป็นโน่นเป็นนี่แต่ เฮโรดนั้นตัดสินใจว่าเป็นยอห์นคืนชีพ มาอีกครั้งหนึ่งแล้วเมื่อได้ยินเรื่องการทำอัศจรรย์ของพระเยซู และได้ยินคนอื่นพูดว่าพระเยซูเป็นท่านยอห์นคืนชีพมาจึงทำการอัศจรรย์ได้เฮโรดก็พลอยเชื่อและกลัวไปด้วยคนเหล่านั้นแม้มีอำนาจมากเพียงไรครับลองได้ลงมือทำบาปจิตสำนึกผิดชอบย่อมฟ้องผิดต่อเขาและทำให้เขาเกิดความกลัวตกนรกขึ้นมาและความกลัวนี้ก็ตามหลอกหลอนเขาครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเฮโรดแม้ได้ออกปากจะยกทุกสิ่งให้ ตามที่นาง ลูกสาวของเฮโรเดียสขอมาแม้ถึงกึ่งหนึ่งของราชสมบัติแต่การเอาชีวิตของคนคนหนึ่งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเขาไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตของใครสักคนหนึ่งที่จะมีอำนาจสั่งประหารชีวิตของยอห์นที่เขาคุมขังไว้โดยไม่มีความผิดได้เพียงเพราะความพึงพอใจในการเต้นรำที่น่าจะยั่วยุกามารมณ์ของลูกสาวภรรยาได้ เฮโรดเป็นคนขาดคุณธรรมอย่างยิ่งและไม่มีไหวพริบที่จะปฏิเสธและทำสิ่งชอบธรรมให้เกิดขึ้นแต่กลับไปคิดว่าเป็นการเสียหน้าที่จะปฏิเสธคำขอที่ไม่เหมาะสม ต่อหน้า ทหารและ ข้าราชการ ผู้ใหญ่ นางเฮโรเดียสเองก็จ้องจะฆ่ายอนอยู่แล้วดังนั้นเมื่อลูกสาวมาขอคำแนะนำเธอกลับให้คำแนะนำที่เป็นความบาปของเธอและลูกแทนที่จะขอสิ่งที่เป็นพรต่อลูกหรือรักษาภาพลักษณ์ให้กษัตริย์เฮโรดได้รับการยกย่องเธอกลับขอสิ่งชั่วร้ายที่ซ้ำเติมความผิดบาปของสามีและทำให้สามีทุกข์ใจแทนความสุขในวันคล้ายวันเกิดต้องสั่งประหารคนที่ตนเชื่อว่าเป็นคนดีบริสุทธิ์และชอบธรรม และในสายตาของแขกเรือที่มาในงานวันนั้นท่านเป็นคนที่สูญเสียความเป็นผู้นำในครอบครัวและคนยิ่งใหญ่ที่สูญเสียความเป็นผู้นำในครอบครัวนั้นไม่น่านับถือในสายตาของคนอื่นๆอย่างแน่นอน ประการที่3สาวกของยอห์นก็มารับศพของพระอาจารย์ของเขาไปฝังไว้ในอุโมงค์นี่คงเป็นความโศกเศร้าเสียใจของสาวกของยอห์นอย่างมากและคงจะคร่ำครวญทูลขอการแก้แค้นจากพระเจ้าผู้รับใช้ ต่อผู้รับใช้ของพระเจ้าที่ไม่ได้รับความยุติธรรม พี่น้องครับคนที่ทำหน้าที่นำหน้าพระเมสสิยาเป็นเอลียาที่จะมาก่อนพระคริสต์เสด็จมาเป็นคนถ่อมใจที่พระเยซูทรงเอ่ยปากชมและคนที่ประชาชนนับถือมากเพราะมีคนกลับใจจากบาปเพราะท่านจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นพวกทหารคนเก็บภาษีคนบาปและพวกธรรมจารย์และฟาริสี สังคมโลกช่างไม่ยุติธรรมโดยแท้จริงทำให้เห็นจุดเสื่อม ของสังคมและศาสนาซึ่งมาถึงพร้อมๆกันในเวลาเช่นนี้เป็นเวลาที่พระคริสต์เสด็จมาตายไถ่บาปพวกเรานะครับ ยิ่งสังคมในเวลานี้ก็เสื่อมทรามลงมากอย่างที่พระคัมภีร์หรือพระเยซูคริสต์เจ้าได้พยากรณ์ไว้ขอพระเจ้าช่วยพวกเราที่จะไปประกาศอย่างจริงจังเพื่อให้คนได้รู้จักกับพระองค์ครับ ผมมี2คำถามพระคำให้ชีวิตวันนี้เป็นของวันพฤหัสที่ 9 กันยายน 2021 หัวข้อยอห์นบัพติสโตพลีชีพในมือคนบาป มาระโกบทที่ 6 ข้อ 14 ถึง 29 ครับ คำถามแรกครับมนุษย์นั้นทำผิดบาปได้อย่างน่ากลัวอย่างยิ่งคนที่มีอำนาจที่ขาดคุณธรรมตาใจจะบอดและมองไม่เห็นสิ่งที่ถูกต้องครับทำสิ่งผิดบาปมากมายในสังคมเราคงได้เห็นกันบ่อยๆ คริสเตียนต้องอธิษฐานเผื่อสังคมโลกให้จริงจังครับพี่น้องครับเมื่อท่านดูข่าว แล้วอธิษฐานเผื่อสังคมที่ผิดบาปนั้นด้วยนะครับอย่าดูเฉยๆ และพระเจ้าทรงรู้สภาพจึงให้พระเยซูมาบังเกิดเพื่อเปลี่ยนโลกใบนี้ให้ดีขึ้นและมอบให้พวกเราครับนำข่าวประเสริฐออกไปมาช่วยกันประกาศให้จริงจังเข้มแข็งขึ้น อีกนะครับ ประการที่2ครับคนดีที่อุทิศตัวหลายคนต้องสูญเสียชีวิต โดยความเชื่อท่านเองรู้สึกท้อแท้ใจที่ยังคงดำเนินชีวิตที่ดีและเป็นคุณประโยชน์ในสังคมอย่างไรเพื่อโลกนี้จะน่าอยู่มากขึ้นได้อย่างไรอะไรที่ทำให้ท่านไม่ท้อใจยังคงทำสิ่งดีต่อเนื่องไปครับ เวลานี้อธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าข้า ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเมื่ออ่านเรื่องนี้ก็รู้สึกเศร้าใจและรู้สึกว่าโลกใบนี้มีคนผิดบาปมากมายและในสังคมในยุคนี้ก็ยิ่งมี มากยิ่งขึ้นขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาที่จะช่วยพวกข้าทั้งหลายร้อนใจอธิษฐานเผื่อคนดีๆที่รับใช้สังคมดีและขณะเดียวกันก็ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้พวกข้าทั้งหลายห่วงใยสังคมออกไปประกาศข่าวประเสริฐนำคนมารู้จักกับพระองค์เพื่อเขาจะได้รับการเปลี่ยนชีวิตใหม่และมีชีวิตที่ดีขอพระเจ้าทรงเมตตาโลกใบนี้ด้วยเถิดเพื่อที่บาปผิดจะไม่กระจายต่อเนื่องไปเรื่อยๆขอพระคุณของพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราเราทูลขอทุกสิ่งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับ เราสามารถห่วงใยโลกใบนี้ได้หลายทางทีเดียวครับและทางหนึ่งครับคือการนำข่าวประเสริฐไปยังคนอีกหลายคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเยซูคริสต์เพื่อเขาจะได้รับชีวิตใหม่และเมื่อเขามีชีวิตใหม่วิถีชีวิตของเขาจะดีขึ้นและโลกใบนี้จะเปลี่ยนไปน่าอยู่มากขึ้นครับขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราร้อนใจเพื่อประกาศข่าวประเสริฐครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ